สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะพามาที่หมู่บ้านรักไทยนะคะ ส่วนบรรยากาศตรงนี้นะคะก็คือเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ เพราะว่าพวกเรานะคะมาถึงกันตอนเย็นๆแล้วนะคะ แล้วก็ได้ห้องนี้ค่ะก็คือหนิงกับเพื่อนๆนะคะ พักห้องนี้เลยค่ะ ราคาไม่แรงเลย บรรยากาศในห้องนี้นะคะก็จะมีเตียง 2 เตียงค่ะ ก็คือสามารถพักได้ทั้งหมด 4 คนนะคะ แล้วส่วนบริเวณในห้องน้ำนะคะ มีอ่างด้วย บรรยากาศตรงนี้คือชอบมากเลยนะดูนะ คือตรงอ่างนะคะก็จะมีเป็นโซนของกระจก ซึ่งกระจกตรงนี้สามารถมองลอดไปได้นะ แล้วตอนนี้นะคะก็คือเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ เราก็มานั่งที่ร้านอาหารกันนะคะ จะบอกว่าอาหารที่นี่คือดีมากเลยนะ แต่เราต้องขอโทษด้วย ไม่ได้มีรูปมีคลิปอาหารให้ เพราะว่าคือเราอะเพิ่งมาทำคลิปให้ดูนะคะ ส่วนรูปอาหารอะไรก็คือหายไปหมดแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็นชานะคะ แล้วก็เป็นไวน์ที่เราเลือกดื่มกัน ไวน์ของเขาคืออร่อยมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นไวน์ผลไม้นะคะ ก็จิบๆสวยๆกันไปนะคะ สาวๆก็แบบมีความสุขสนุกกันมากเลย ส่วนเช้านี้นะคะก็ตื่นแต่งหน้าแต่งตัวแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าเรามีภารกิจนะคะ ไปนั่งเรือแบบเรือจีนค่ะ อันนี้นะคะก็คือระหว่างทางที่เราจะต้องเดินไปนะคะ คือจะบอกว่าบรรยากาศตอนเช้านะคะ ทุกคนคือดีมากนะคะ บรรยากาศเย็นๆนะคะ แล้วก็มีแสงแดดอ่อนๆ คือตอนนี้คือชอบมากเลยนะ ขนาดตอนนี้คือนึกถึงตอนที่ไปเที่ยวนะคะ ก็คือยังฟินอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะบ้านนะคะที่เราไปพักกันนะคะ และนี่นะคะเราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะ เรือก็จะออกเป็นเรือจีนๆนะคะ ทุกคนก็คือแบบเฮ้ยบรรยากาศมันดีมากอะค่ะ บรรยากาศมันเย็นๆแล้วก็มีหมอกด้วยนะ จะบอกว่าจริงๆอะมันมีหมอกแบบลางๆนะคะ และวันนี้คือเราก็แบบแอบเป็นสาวจีนนะคะ ก็คือชุดเอามาเองนะ ซื้อจาก Shopee นะคะ ชุดเนี่ยแล้วก็แบบได้สร้างบรรยากาศ แต่ว่าจริงๆนะคะเขามีชุดให้เช่าอยู่นะ พอขึ้นจากเรือแล้วนะคะ เราก็มาจิบกาแฟกันเบาๆข้างบนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมาให้ชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ รอบๆนะคะ ก็คือเป็นร้านอาหารที่เราทานข้าวกันนะคะ ก็คือบรรยากาศดีมากอีกแล้วไม่รู้จะอวยยังไง ขอเดินชมรอบๆที่พักนะคะทุกคนก็คือบรรยากาศดีมากเลยนะ ตอนเช้านะคะ แสงแดดอ่อนๆนะคะ นี่นะคะแอปเก็บชาค่ะ แอปไปเลย เพื่อได้รูปร้อยรูปนะคะ และบอกเลยค่ะว่าคราวหน้านะคะ ถ้าได้ไปอีกจะไปพักสัก 2 วันนะคะทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าวันเดียวมันเก็บบรรยากาศไม่หมดจริงๆค่ะ ก็คือที่ชอบที่นี่นะคะก็คือบรรยากาศแหละ อันดับหนึ่งแล้วก็อาหารจะบอกว่าอาหารเขาอร่อยมาก แล้วก็ราคาดีมากๆนะคะทุกคน แต่แอบบอกนะคะว่าทางโหดมาก กว่าจะมาถึงนะคะทุกคนโอ้ยอ้วกแตกอ้วกแตนกันเป็นว่าเล่นเลยนะคะ ก็คือ หมู่บ้านรักไทยนะคะ ก็จะอยู่ห่างจากปายมาอีกนะคะ เลยปายมาอีกนะ แต่ก็จะไปอีกไหมไปแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ